โอ้สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อน
วันนี้นะป้าอาร์ตพาเด็กๆมาก่อปราสาททราย วันนี้พวกเราอยู่กันที่ทะเล เย้ เดี๋ยวเรามาสร้างปราสาททรายให้ใหญ่ๆเลยนะเด็กๆโอเคไหม
โอเค
โอเคนะ นี่ตอนนี้เรากำลัง
คนรถบรรทุก
ผสมปูนอ่าผสมปูนนะทุกคน นี่น้องนายก็จะเอาปูนใส่
นี่มีใบพัดด้วยนะ นี่ใบพัด
นี่ พี่หนูดีก็จะเอาน้ำใส่ผสม แล้วปูนก็จะแข็งนะทุกคนทีนี้
แล้วทีนี้เราก็จับให้เข้ากัน
อืม โอ้โหอันนี้คือรถบรรทุกปูนของเราใช่ไหม
ใช่
โอ้โหทำไมมันเท่อย่างนี้ เป็นลูกไดโนเสาร์เลย
จับ
อันนี้ก็เป็นชุดก่อปราสาทของเรานั่นเองโอ้โหสวยมากเลยทุกคนนี่ถ้าเราทำปราสาทเสร็จแล้วนะมันจะต้องใหญ่มากแน่ๆเลย โอเคงั้นเราไปลุยกันเลย
นี่
ตอนนี้ทรายรถนี้น่าจะเต็มแล้วนะป๊าป๊าว่าเราเทออกก่อนดีไหม
ดี
ดำเลย
อืม
ดำได้ไหมเนี่ย
น้ำไม่ได้ใส่น้ำอีกก่อน
โอ้ต้องใส่น้ำอีกก่อน
มันถึงจะค่อยค่อยค่อย
นี่ มันน่าจะดำได้นี่ไงนี่ไงเฮ้ย โอ้โห เงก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  โอ้ไม่ออกไม่ออก อ่าตอนนี้เราได้ฐานแล้วนะทุกคน
เราต้องขุดทรายก่อนบ๊าบ๊า
เราต้องขุดทรายเพิ่มอีกนะทุกคนมางั้นตอนนี้เรามาขุดทรายเพิ่มดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะพี่ดี เฮ้ยทุกคนมันมีไข่ด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรือเปล่าต้องเอาไปล้างก่อน
เอ้ยเอาไข่ไปล้างเร็วๆมันอาจจะมีสมบัติอยู่ในนั้นก็ได้ โอ้โห แสดงว่ามันอาจจะมีอีกก็ได้นะพี่ดีอยู่แถวๆนี้
ใช่ เราไปหากันต่อ
เราลองหาดูดีกว่า เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนี้หรือเปล่ากบ
ลองดูตรงนี้ลองดูตรงนี้
เฮ้ยไม่เจอ
เจอไหมพี่ดี
ไม่เจอค่ะบ๊าบ๊าเฮ้ยตรงนี้
ลองดูตรงนี้สิ
ไป
เฮ้ย เจอแล้วน้องๆ
เอาไปล้างเหมือนเดิม
นี่ตอนนี้เราก็ได้สองใบแล้วนะครับ
ไม่ที่สาม
มันจะมีอีกไหมอ่ะ
ต้องมีแน่
นั่นน่ะสิมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะป๊าป๊าว่า ลองตรงนั้นสิพี่ดี เฮ้ยได้ยินเสียงป๊อกป๊อกด้วย เฮ้ยมีจริงๆด้วยอ่ะ
ต้องเอาไปล้างอีกแล้วเหรอ
มันไม่ค่อยเปื้อนนะพี่ดีป๊าป๊าว่าเราอาจจะไม่ต้องล้างก็ได้ นี่ตอนนี้เราก็ได้สามฟองแล้วนะ มันน่าจะหมดแล้วแหละป๊าป๊าว่า
ใช่
เอ๊ ว่าแต่มันคือไข่อะไรนะ รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ พี่ดีถ้างั้นเรามาแกะไข่ดีกว่า
เนาะเราจะได้รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรใช่ไหม
ใช่
โอ้ อ่ะงั้นเราแกะดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นไข่อะไร อ่าใบแรกเลยนะทุกคน มันคือไข่อะไรนะ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
มันคือไข่ไดโนเสาร์นี่เอง โอ้โห มันตามเรามาจากสวนนงนุชเลยพี่ดี มาถึงระยองเลยอะ
ใช่
มาไกลแล้วเนี่ย งั้นเรามาดูฟองที่สองกันต่อเลยดีกว่าทุกคน ว่ามันจะเป็นไข่อะไร โอ้โหน้องนายอันนี้มันคือไข่อะไรอะ
เออไข่ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตัวนี้มันชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าไทรเซราทอปส์
ไทรเซราทอปส์นั่นเองโอ้ งั้นเราไปดูฟองที่สามดีกว่า แกะได้ไหมขุนเขา มานี่ปลาช่วยปลาช่วยอุ้ยเฮ้ยไข่อะไรนะเอ้ยว้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณเขาอันนี้มันไข่อะไรอะคุณเขา
ยังเจอวะ
ไข่ไดโนเสาร์อันนี้คือไข่ทีเล็กนะทุกคนโอ้โห เป็นไข่ไดโนเสาร์ทั้งสามใบเลย
ป๊าป๊าเรามาทำบ้านให้ไดโนเสาร์กันเถอะ
เฮ้ยพี่ดีเป็นความคิดที่ดีมากเลยงั้นพวกเรามาทำปราสาทให้ไดโนเสาร์อยู่กันดีไหม
ดี
เอาหลังใหญ่ๆเลยนะโอเค
โอ้ดูนะเด็กๆ โอ้
ว้าว นี่ตอนนี้เราก็ได้ปราสาทแล้วนะทุกคนดูสิ ตอนนี้เรามาตกแต่งปราสาทของเราให้สวยเลยดีกว่า
ก็นี่
โอ้สวยมากเลยน้องๆ โอ้โห ขุนเขา อันนี้มัน เป็นปราสาทปราสาทก็ต้องมีปืนใหญ่ใช่ไหมครับทุกคนดูสิอันนี้เอาไว้ป้องกันข้าศึกนะเนี่ยโอ้โห
ก็มีหอย
ปืนใหญ่ของเรา ตอนนี้ยักษ์เขียวทำอะไรครับ
ยังหาหอยอีก
กำลังทำอะไรนะ
หอยมันอาจจะอยู่ในน้ำก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ ตอนนี้ยักษ์เขียวกำลังมาตามหา เปลือกหอยเพื่อจะเอาไปตกแต่งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เจอรู นี่ก็มีรูนะครับน้องๆดูสิ จะมีอะไรอยู่ในรูหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยเจอเปลือกหอยแล้วครับทุกคน นี่ไง เจอเปลือกหอยแล้ว เราก็ได้เปลือกหอยเอาไปตกแต่งแล้ว ปราสาทของเราก็จะสวยงาม โอ้โห ปราสาทของเราก็มีรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เปลือกหอยเอาไปตรงนี้เลย ว้าว
แต่งด้วย อันนี้
สวยมากเลย ว้าวตอนนี้ปราสาทของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะย้ายไดโนเสาร์เข้ามาอยู่แล้วนะ แต่ว่า ก่อนจะย้ายไดโนเสาร์เข้ามาอยู่อ่ะ เราต้องไปแจ้งอำเภอก่อนนะ
อำเภอเมือง
ที่ว่าการอำเภอไง
นี่
ย้ายที่อยู่ไดโนเสาร์เข้ามา โอ้โห ตอนนี้ บ้านไดโนเสาร์ก็เสร็จแล้วนะครับน้องๆ นี่ไดโนเสาร์ของเรา มีบ้านอยู่แล้วเย้ อ๋อ ไดโนบ้านไดโนเสาร์ต้องมีน้ำนะครับทุกคนดูสิ โอ้โห โอ้โห พอมีน้ำแล้วไดโนเสาร์ก็จะอยู่ได้นะครับน้องๆโอเค ตอนนี้ภารกิจบ้านไดโนเสาร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยพี่ดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ
ทำไมมันถึงมีสัตว์แปลกๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย ที่พี่ดีนั่งอยู่นี่มันก็นกเพนกวินนี่นา เฮ้ย นกเพนกวินเต็มเลย แสดงว่าที่นี่อ่ะมันจะต้องมีสัตว์แปลกๆเต็มไปหมดเลยพี่ดีว่าไหม
ว่าสิ
อืมแล้วมันจะมีอะไรบ้างนะอยากรู้ไหม
อยาก
โอ้งั้นเดี๋ยวเรา
ไม่ไม่ไม่ดีนะตัว
มีอะไรนะ ตัวน่ากลัวใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราออกไปหากันเลยไหมว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
ดูนี่ดูนี่ ใช่
งั้นเราออกไปดูกันดีกว่าไป
ไปกันเลย
ที่เนี่ยบรรยากาศเหมือนโลกดึกดำบรรพ์ล้านปีเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มันสะพานสะพานอะไรเนี่ยมันเด้งดึงดึงด้วยพี่ดี
อ่าฮะ
โอ้
อย่าเยอะ
ไป เราไปดูกันดีกว่า
เจออะไร
อุ้ยนั่นมันทุ่งนกฟลามิงโก้นี่นาพี่ดี โอ้โห นกฟลามิงโก้เต็มมาเลยอ่ะทุกคน น่ากลัวมากเลยอ่ะที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีเสือด้วยมีมีไดโนเสาร์
เฮ้ย นั่นมันไดโนเสาร์นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพี่ดีปะ เราต้องระวังนะ ที่นี่อ่ะหุยพี่ดี นี่มัน เฮ้ยไดโนเสาร์นี่นะ เออเฮ้ยเอ้า
ยักษ์เขียว
แล้วนั่นมันเอามันยักษ์เขียวไม่ใช่เหรอ เอ้ายักษ์เขียวมาได้ยังไง
หนูยงทางเหมือนกัน
หนูหลงทางเหมือนกันเหรอ โอ้ยตายแล้วยักษ์เขียวก็หลงทางเอ้าแล้วเงี้ยเราจะทำยังไงอะ
ช่วยกัน
เราต้องช่วยกันหาทางออกดีไหมขุนเขา ดีไหมครับยักษ์เขียว
ดีอ่ะ
ถ้าเรารวมพลังกันน่ะเราต้องสามารถออกจากที่นี่ได้แน่เลย
โอเค
โอเคงั้นเรารวมพลังกัน
นี่
โอเค
เย้
ไปเดี๋ยวเราไปหากันเลยป้าทางออกอยู่ที่ไหน
ไปกันเลย
โหอันนี้มันไดโนเสาร์อะไรอ่ะทำไมสีมันสวยจังเลย
เฮ้ยไข่
เฮ้ยอะไรนะพี่ดี
ไข่ไดโนเสาร์
เฮ้ยจริงด้วยทุกคน
แจ็คเขียวไดโนเสาร์
ยักษ์เขียวไดโนเสาร์ก็มี ตายแล้ว ทุกคน ปาอาเจอไข่อะไรก็ไม่รู้ มันออกมาจากไดโนเสาร์
หรือว่าจะเป็น
มันน่าจะเป็น
ไข่ไดโนเสาร์
ก็น่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
เพราะว่าเอามาจากไข่มันเอามาจากไดโนเสาร์ก็เป็นไข่ไดโนเสาร์
โอ้นั่นน่ะสิ ว่าแต่มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้ไหมอ่ะมีไดโนเสาร์ไหมอ่ะ
เหมือนจะมีเลยอ่ะ
งั้นเราเก็บไปฟักที่บ้านดูไหม
โอเค
ว่ามันจะมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
โอเค
แสดงว่า มันต้องมีอีกอะสิ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอีกดีไหมว่า
ฮะ
ไดโนเสาร์ตัวไหนที่มีไข่บ้าง
ค่ะ
ปะไปหากันเลย มันจะมีอีกไหมนะ
นี่
อยู่ที่ไหนนะ
โอ้ยอยู่ในป่า
เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน ทีเล็กนี่นะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที
โอ้โห โอ้ยยักษ์เขียวระวังยักษ์เขียวไปเอาไข่มันมาได้ไงอะ ไหน เฮ้ยมันมีไข่จริงๆด้วย
มันคือไดโนเสาร์
มันคืออะไรนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสารัสโอเค
เนาะ
ได้อีกแล้วทุกคนได้ไข่อีกแล้ว เฮ้ยนี่มันไทรเซราทอปส์นี่นะ เฮ้ยนี่ก็มีไข่ด้วยเหรอ ไทรเซราทอปส์ก็มีไข่นะทุกคน นี่ นี่มันไข่ของเจ้าไทรเซราทอปส์นี่เอง โอ้ย
หางนกยูง
ตรงนี้ก็มีอีกนะทุกคน
หางนกยูง
อันนี้ตัวอะไรอะยักษ์เขียว
ไม่ใช่
ใช่หางลูกตุ้มไหม โอ้โห
ตัวเมีย
หน้าตาอุ้ยเห็นแล้วอะไรสีส้มๆเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ก็มี โอ้โห วันนี้เราได้ไข่ไดโนเสาร์เยอะเลยอ่ะพี่ดี
ใช่
อืม
ตีไดโนเสาร์
อร่อยเลยอ่ะเราวันนี้
ไปกันแล้ว
เฮ้ยนั่นมันไดโนเสาร์นี่นะวิ่งหนีเร็วหนีเร็ว
เฮ้ยแล้ว
ยักษ์เขียว โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าที่เนี่ยจะมีไดโนเสาร์เยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
เออเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยนี่มันเล็บอะไรอ่ะ
เอ๊ะเป็นดาว
เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์นี่นา โอ้ย แย่เกือบแย่นะทุกคน วิ่งหนีไดโนเสาร์มาเกือบแย่เลยอ่ะ
ใช่
โอ้เกือบจะโดนมันจับกินเลยอ่ะเมื่อกี้ อะไรเหรอพี่ดี อะไรอ่ะ
เสาเสา
เฮ้ยไดโนเสาร์นี่นะ วิ่งสิทุกคนวิ่งเลย เฮ้ยนี่มันนี่ก็ไดโนเสาร์อีกโอ้โหไม่ไหวแล้วขุนเขาหนีก่อน โอ้ยอันนี้ก็ใช่อ่ะทุกคนทำไมมันเยอะไปหมดเลย อุ้ยตรงนี้ก็ไดโนเสาร์ เฮ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกคน เหมือนฝูงแรปเตอร์เลย โอ้ยแย่เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ
มา
ตรงเนี้ยมีแต่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยน้องๆ
แล้วมันก็ร้องเสียงดังมากด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไงดีอ่ะ
ไม่รู้
เอาอย่างนี้ ปาอาร์ตว่าเราไปตามหาตัวใหญ่ดีไหม เราจะได้จัดการกับมันทีเดียวเลย
ดี
งั้นเราไปตามหาเลยดีกว่าว่าเสียงมันอยู่ที่ไหน ไป
มันยุบเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคน ดูเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้สิอุ้ยดูตามันสิ
เดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคน
เหมือนคางคกเลยอะ
ทุกคน
เฮ้ย เหมือนกิ้งก่าเลยตัวนี้น้องๆเฮ้ยไอตัวนั้น ทำไมหน้าตามันน่ารักเงี้ยน้องๆ
โอ้ยไงอ่ะ
ดูสิ
วันไหว
อ๋ออ้วนด้วย โอ้ยเหมือนไดโนเสาร์อึ่งอ่างเลยอะ
ได้
น่ารักนะเนี่ย
ไหม
เฮ้ย
เดินรู้จักโน้ต
เสียงมันน่ะขุนเขาเฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมนั่นไง เฮ้ย
ดาดาดูจักโน้ต
มันต้องเป็นตัวจริงแน่ๆเลยอะเราหนีดีกว่าปะปะปะ
อืมอร่อยจังอร่อยจังเลย
โอ้มาอยู่ที่นี่เอง หาตั้งนานแล้วกินอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นกินอะไร
อะไรก็ไม่รู้ป๊าป๊าอร่อยดี
รอ อะไรอ่ะเป็นน้ำเหลืองๆมาป้าเห็นพวกหนูกินน่ะเมื่อกี้
นี่
เอ้า แล้วทำไมพวกหนูมาอยู่ในไข่ไดโนเสาร์ อย่าบอกนะว่าที่กินเมื่อกี้คือ ไข่ไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ยรีบหนีเร็วเดี๋ยวแม่มันมาตาม เฮ้ย ปาว่า ไม่ไหวหรอก มองไปทางไหนก็เห็นแต่ไดโนเสาร์อย่างเงี้ยเราแย่แน่เลย เอาอย่างนี้ละกัน ยักษ์เขียว พาพวกเราเหาะออกไปจากตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ ยักษ์เขียวไหวนะ ไหวนะ พร้อมนะ เอาเลยหนึ่งสองสาม โอ้ หายไปเลยอ่ะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มามีไปเจอร้านค้าที่เขาขายสมุดระบายสีนะ อ่า มามีเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ
โอเค
ว่ามันมีรูปอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่เลย ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ
ยักษ์เขียว
อ่า ตัวนี้จะเป็นยักษ์เขียวนะ ดูสิ อ่า สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้น้องนายระบายนะครับ
โอเคครับ
อ่า อีกรูปหนึ่งนะ นี่ไง ตัวนี้จะเป็นสไปเดอร์แมนนะนี่ เดี๋ยวจะให้น้องนายระบายให้เพื่อนๆดูนะ อ่า เราระบายกันเลยดีไหมครับ อ่า เริ่มกันเลย โอ้โห น้องนาย ระบายเสร็จหรือยังครับ
เจ๊
ไหนครับ ขอดูหน่อย โอ้โห ยักษ์เขียวสวยจังเลยอะ เหมือนของจริงเลยอะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ดูสิน้องนาย โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ โอ้โห น้องนายระบายสวยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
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 น้องนายเป็นไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องนาย เอ้า ทำไมอ่ะ น้องนายกลายร่างเป็นยักษ์เขียวแบบนี้อะลูก อย่าบอกนะ ว่ารูปที่หนูระบายสีอ่ะ ทำให้หนูสามารถกลายร่างเป็นยักษ์เขียวได้ โอ้โห แล้วทำยังไงล่ะเนี่ย จะกลับคืนร่างเดิมได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น้องนาย น้องนาย โอ้โห น้องนายอ่ะกลับคืนมาร่างปกติแล้วว่ะเมื่อกี้อ่ะ น้องนายอ่ะกลายร่างเป็นยักษ์เขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมันมีตกใจหมดเลยทำไมวาดรูปไปวาดรูปมาแล้วกลายร่างเป็นยักษ์เขียวเนี่ยเราลองรูปต่อไปดีไหม
โอเคครับ
อาจจะไม่เป็นเหมือนยักษ์เขียวก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะลองสไปเดอร์แมนดูนะ
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
โอ้โห น้องนายระบายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าไหนขอให้ดูหน่อยสิขอให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ โอ้โห สวยมากเลยนี่คือสไปเดอร์แมนโอ้โห สวยมากเลยอ่ะเฮ้ยน้องนายเฮ้ยน้องนาย โอ้โห น้องนายทำไมน้องนายอ่ะกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนน่ะลูก เฮ้ยงงไปหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะระบายสียักษ์เขียวก็กลายร่างเป็นยักษ์เขียวเนี่ยระบายสีสไปเดอร์แมนก็ยังกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนอีกโอ้โห เราจะกลับร่างเดิมได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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  น้องนาย โอ้เมื่อกี้อ่ะน้องนายอ่ะกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ
ใช่ครับ
มามีอ่ะตกใจหมดเลยกลัวหนูอ่ะไม่กลับมาเป็นร่างเดิมมาสิ อืมแต่ว่าก็แปลกนะ ทำไมอยู่ดีๆอ่ะระบายสีอ่ะก็กลายร่างเป็นร่างนั้นร่างนี้เมื่อกี้เป็นยักษ์เขียวตอนเนี้ย เป็นสไปเดอร์แมนโชคดีจริงๆที่กลับร่างมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดได้
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ย บ๊ายบายครับ